ครับถือจ่อย บ่ถือกกนี่ไปเพิ่น แม่นเลย กกหมากพะอุง กินได้
ลางหูก็เลิกลางหูก็ตื้นเนาะจ้ะ
ก็แล้วแต่เพิ่นสิลงนี่ไง บางหูก็กุดข้าวเดียว 2-3 บาทก็พอบางหูก็ ปลาถิ่มก็มี
เสีย
เพราะว่าเพิ่นลงเลือกแห้งครับ เสียครับผมพอหูน้อยๆหน่อยๆหูบ่ใหญ่
ค่ะ
สวัสดีครับ
มนต์เสน่ห์คนบ้านป่าเด้อจ้ะก็ได้พาพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านทุกคนจ้ะมื้อนี้ก็มาเข้าป่ามาเลาะเบิ่งเห็ดก่อนเนาะจ้ะ แล้วก็สิไปขุดแมงจีโนนเนาะจ้ะถ้าบ่มีเห็ด
ครับผม ครับผมสวัสดีครับมนต์เสน่ห์คนบ้านป่าเด้อครับมื้อนี้ก็พาพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านทุกคนครับผมเข้าป่าหาเห็ดครับผมคันบ่มีก็สิ หาแมงจีนูนครับผม ก็เข้าไปนำป่าเห็ดก่อนครับไปพอแมงจีนูนก็สิไปชมน้ำลูกน้ำหลานเด้อครับสิโศกสิหมานบ่ครับผม ก็สิเลาะเบิ่งเห็ดก่อนสิป้าน้องเพ่นไว้ผมก็สิเลาะไปเรื่อยๆครับผม ไปเลยครับ ครับผมมื้อนี้พามาหาแมงจีนูนเด้อครับ ก็เข้าป่าหาเห็ดนำครับผมคันเห็ดออกก็สิเก็บเห็ด
หอดแล้วเด้อ
พอ FC เพิ่นก็ว่าเห็ดออก ก็บ่ฮู้ว่าออกที่ทางใดครับแต่ว่าทางบ้านบ่าวม่อนนี่ก็เข้าเบิ่งหลายไม้แล้วเนาะน้องเพ็ญเนาะ
แม่นจ้ะ ดินยัง
ดิน
คงแห้งนะจ้ะ
ยังโผงแห้งอยู่ครับผมก็เลย แต่ว่าเอาเสียมมานำแต่ว่าเอามาดวงหนึ่งครับมื้อนี้ เพราะว่า ก็ว่าสิขึ้นมาหาเห็ดเพราะว่าก็เห็น FC เพิ่นทักมาบอกครับผมเพิ่นก็คอมเมนต์มาว่าเห็ดออกแล้วบ่าวม่อนคือบ่ไปหาเห็ดเพิ่นว่า
ก็เลยมาลองเนาะจ้ะ
ครับลูกหลานก็มาส่องเบิ่งอยู่ครับแต่ว่า
ลักษณะดินนี่ ยังแห้งเนาะ
ดินยังแห้งแต่ว่าลูกหลานก็สิ ไปเบิ่งอยู่ครับไม้ใดมันเคยออกเคยอันนี้แต่ดอแต่หัวปี ไม้เพิ่นออกก่อนครับผมก็สิขึ้นไปเบิ่งอีกอยู่แต่ว่าเบิ่งมาแล้ว3ไม้แล้วครับผม
บ่ทันมีนะจ๊ะ
บ่ทันมีครับ แต่ก็คาดว่าบ่ทันออกเด้อครับแต่ว่าอันเพิ่นออกมารอบก่อนนั่นเห็นแห้งๆอยู่ 2-3 ดอก
จะออกไปตอนใดเนาะ
เป็นเชื้อราอยู่ครับตอน แต่ว่าคันออกนี่คือสิออกหลายอยู่เฮ็ดปีนี้เพราะว่าสังเกตเบิ่งตองแล้วตองหนาแห้งครับ ไม่ตองหนา คือสิออกดอกงามอยู่ดอกปีนี้
ใช่ล่ะ คือบ่เห็นตัว
ครับมื้อนี้ก็เลยครับลวงมาใส่แมง ที่นู่นนำครับผมมาเทื่อมานมาเทื่อใด พอได้ไปขัวไปตำปนใส่บักม่วงครับผม
เห็นซะ
บ่เห็นเด้อครับหูนี่แต่ว่าก็มีหูหลายอยู่ครับไปอีกมา เลาะไปเบิ่ง
เออดินแกนจ้ะ
แก่น ครับเลือกเข้าไม้แมงจีนูนนี่ผมเลือกเข้าไม้ดินทรายเนาะน้องเพ่นเนาะ ครับแต่ว่าก็ยังแข็งอยู่ครับผม สังเกตเบื้องดินนี่ทรายครับผมแต่ว่ายังแข็งอยู่ ท่านมองหากไม้ลายนี่แห้งคุดยากครับผม ก็เลยมาหาหมองคุดง่ายๆซะก่อน เลยแล้วบ่น้องเพ่น
ดินพงหาหูยากไง
มันขึ้นมาแล้วบ่
เนาะ
เปลือกใหม่ว่าเปลือกหากใหม่แดงๆ
นะ
หากใหม่แล้วฟังเสียง
ไปกินแล้ว บัดนี้เด้
นี่จีนวลโมนแดงครับผม
แกงใส่หน่อไม้นะจ๊ะ
ครับตำปนหัวตำปน ทอด ใส่บักม่วงครับผมเมนู แซ่บ <laughs> กินปีละหนฝนละเทื่อก็แซ่บครับผม โดนๆกินเทื่อนึงก็แซ่บอยู่ ตำปนแนวใดเนาะบ่ม่นก็เอาไปคั่วก่อนครับผมใส่น้ำจักน้อยล้างออกเช็ดปีกออกดีๆครับผม เช็ดปีกออกแล้วก็
ตำเลย
ใส่เกลือจักหน่อยครับผมแล้วก็ คั่ว น้ำบกลงกับคั่วข้าวหนึ่งน้ำเด็ดก็ เอามาใส่โคกครับผมกะพริกหอมกะจี้เอาครับผมจังแซ่บ จี้หรือว่าเผาเอาปิ้งเอาก็ได้
นี่เลย
ผู้มีแนวปิ้งแนวอย่าง เพิ่นนี่ แต่ว่าทางบ้านเพิ่นสิจี้ครับผม ทานแดงๆถิ่มใส่โหลด <laughs> เพราะว่าทางนี้มัน ส่วนมากก็สิใส่เป็นเตาถ่านเตาฟืนอยู่ครับผม บอกง่ายๆ นี่หูหนึ่งน้องเพื่อน ลง
ได้
กกบอครับผมนี่
ได้ปวดหัว
ทางบ้านเพิ่นเอิ้นปอขี้ไก่เด้อครับนี่ลักษณะใบ มัดคล้องก็ได้ครับผม ใบปอขี้ไก่ กกปอครับผม นี่กกอันนี้ครับผมหมองเพิ่นลงอีกกกหนึ่ง ใกล้ๆกันเลยครับ นี่เป็นกกเพิ่นชื่อว่ากกกระถางเด้อครับบางคนก็เอิ้นว่ากกอันนั้น กกสมม่วง แต่ว่าส่วนมากเพิ่นสิเอิ้นเป็นกกกระถางครับผมแต่ว่าบ้านป่าสิเอิ้นกกสมม่วง นี่ครับลักษณะหูเพิ่นลง นี่ครับ สิลงแน่
พูดบอกเลยตีเป็นเตือน
นะได้เลยลองเพ่นได้เลย ไม่ใช่ตาอีกนะ ขุดหูนี่ต่อพอดี
เออ
กกสมม่วงกกกระถาง ครับ กกไม้ชนิดนี้เฮ็ดบ่ออกเด้อครับนี่ ที่เพิ่นสิออกได้ก็คือ1กกแดกกกซี่ครับผม2กกสะแบง3ปลาขย้อม4ปลาหั่ง5ปลาบาก6ปลาแค้นครับผม ออกแท้แน่นอน ที่ว่าป่าแค้นซุ่มป่าแค้นซุ่มบ้านสังหอมนั่นล่ะครับหม่องเห็ดออก ในหันเพิ่นสิมีหลายกกหนึ่งกกสี่สองกกกัน กอครับผมกกกอก็มีกกซี่ก็มีกกบากก็มี สิมีเบิดคุกกกใหม่เห็ดสามารถออกได้ครับผมคันห่มเนี่ยนะ แต่ว่าเริ่มแล้วครับผมเริ่มแล้วล่ะเห็นเพิ่นเก็บมาแน่แล้วล่ะครับเห็ดก็ดีแต่ลูกหลานท่านได้เก็บครับผมปีนี้ ปี 2568บ่ท่านได้เก็บเห็ดเผิงอยู่ แต่ว่าบ่โดนหรอกครับผมก็บ่โดนเกินรอ คาดว่าฝนมาฟ้ามานี่ก็ ครับลูกหลานก็สิขออนุญาตไปเบิ่ง เห็ดก่อนเด้อครับให้น้องเพื่อนขุดถ่ายอยู่นี่แหละครับผม ก็สิขออนุญาตขึ้นไปส่องเบิ่งเห็ดก่อนครับเพราะว่ามาไกลเลย นี่ครับป่าข้างในนี่ ครับผู้เคยมาอาจจะฮู้ครับในนี้นี่ FC ผู้เพิ่นเคยมาหาครับนี่ป่าเรื่องตัวนี้เพิ่นสิฮู้ดี เป็นป่า ข้าง เพิ่นเอิ้นค่ำพ่อบัวครับผมค่ำพ่อบัว ข้างค่ำตาจานครับผมป่าตัวนี้ ครับลูกหลานสิขออนุญาตเข้าไปส่องเบิ่งเห็ดก่อนเด้อครับจะข้าว เพราะว่าก็ได้ เลาะมาเฮิงเติบแล้วครับผม บ่ทันเห็น <laughs> เห็ดก็ดี ครับเขาป่าซี่ครับผมมุมนี้ เขามุมนี้ครับลูกหลานสิขออนุญาตนี่ข้างเข้าไป ทางน้อยๆครับผม ขออนุญาตเข้าไปเบิ่งครับ ครับผมก็เลาะเบิ่งโดนแล้วครับพามาเลาะเบิ่ง บ่เคยออก ครับบ่ทันเห็นพ่อดอกอยู่ครับ ก็สิลบออกคืนเมื่อหาน้องเพ่นครับผม ก็มาประมาณ ย่างขึ้นมานี่ก็ประมาณเกือบครึ่งชั่วโมง เลาะเบิ่งแหน่ก็สิชั่วโมงนี่แหละครับบ่ถึงชั่วโมงก็เกือบ เริ่มเมื่อยเลย <laughs> ขออนุญาตลบเมื่อหาน้องเพ่นก่อนครับ ครับมาหอดน้องเพ่นแล้วครับ เมื่อย บ่ออกดอกอีหละ เฮ็ดก็ดี
ก็บ่เอาซะ
ฮอดแล้วบ่
นี่ดิ
ครับ ต้องเมื่อยย่าง เลาะเบิ่งเฮ็ดจนเหงื่อแตกซะโอ้แม่นเบิดตัวเพิ่นขุดเบิดตัวแถวนี่ ปุ๋ยเพิ่นขุดครับผม ขุดอยู่ซ้ายนี่เด้อ ครับมื้อนี้จักสิได้น้อยได้หลายเด้อครับก็ต้อง <laughs> ลุ้นเชียร์น้ำหลวงน้ำล้านครับผมขอบุญขอบคุณหลายๆครับผมที่เขามารอลุ้นรอเชียร์ เขามารับชมมนต์เสน่ห์คนบ้านป่าครับผมขอบพระคุณเบิดทุกหม่องทุกบอนเด้อครับ อ้ายชายน้องนุ่งก็ดีครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่ก็ดีพ่อลุงแม่ป้าก็ดีครับผม น้าบ่าวอาก็ดีครับผมดีเบิดครับพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคน นี่ก็ได้อันนี้มาสองดอก ดอกหวานครับผมอยู่ค่ำลุม
เป็นไง
หัวค่ำพอบัว ดอกกันได้ ข้างในงามคือหยัง เอามาจีกินกับปนแมงกินนูนครับผม เผาไฟ แซ่บครับผมของกินของอยาก
เดี๋ยวพ่อปนก็ได้กินหรอก
พอปนก็เอาอีกก่อน
ปนขาจนเมื่อย
บ่ เมื่อยก็เมื่อยตัวจะได้เสียมมาดวงเดียวเปลี่ยนกันที่ เปลี่ยนตากันสู่ ครับมื้อนี้ก็ หลักๆผมสิเข้ามาเบิ่งเห็ดครับผม แต่ก็พา FC เข้าไปเบิ่งแหละว่าบ่ออกครับผมแต่ว่าก็รอเบิ่งอีก ขั้นออกนี่ <laughs> ผมให้อยากเก็บครับผมก็สิพา FC พาเก็บ พามาเบิ่ง ความงามความอลังการทั้งเห็ดทั้งอุบลทั้งบ้าน ครับ ว่าสิงามส่ำใดปีนี้สิออกคักบ่ บ่เห็นซ้ำบ่
ย่านกล่อง
ย่านเกาะ แมงจีนูนย่านกอง ครับการหากินหาอยาก ลางเทื่อมันก็ยากลางเทื่อโอ้นี่หมองเพิ่นขุด ลางเทื่อมันก็ง่ายครับผมก็แล้วแต่เพิ่นขุดนี่3ขุม4ขุม โอ้แม่นเบิดเลยตัว5ขุม6ขุมพุ่นตัวนี่ โอ้คักตัวเพิ่นนี่ เห็นอีกแล้วนะ ครับ
ยังอยู่ขาหักใหม่อีกเลย
ค่าห่างใหม่เลยเพิ่นว่าเอ้า
ตามหักใหม่ก็หูเสียได้ป่ะ
ค่อยๆค่อยๆเฮ็ด เสียก็ว่าบ่เป็นได้ก็ดีซั่นตัว
เนาะ
ครับปีนี้ ลงบ่ทันหลายครับผม
หลายแล้วนะ
แต่ว่าฝนบ่แห้งเด้อครับฝนทางอุบลนี่ทางบุญทลิก อึ่งบ่ฮ้องครับผมธรรมดาคันอึ่งฮ้องนี่ จะได้อัน เก็บเห็ดโลดครับผม แม่งอยู่บ่นะ
โอ้
มานี่แล้วหั่น ยังบ่เห็น
อยู่บ่
บ่ฮู้แล้วขุดเบิ่งติอีแม่ ครับลูกหลานก็คอย พา FC คอยหาคอยเฮ็ดคอยกินคอยอยากไปนี่เด้อครับ การ เฮ็ดกินเฮ็ดอยากครับผม เป็นปีที่ ค่อนข้างแล้งอยู่ดอกผมว่าแต่ว่าก็บ่ฮู้เพราะว่า
เปิดนี่บ่อยู่ตัว
บ่อยู่บ่
บ่อยู่หรือบ่เห็นบ่เนาะ
บ่เห็น ค่าหักใหม่ ครับ มื้อนี้เอามาบรรยากาศนำเด้อครับผมบรรยากาศเลาะป่า เลาะหาเห็ดครับผม การหาเห็ด บางเทื่อมันก็ คันบ่ออกเนี่ยนี่หายากยาก <laughs> คันออกนี่โอ้ไปหม้องใดก็มีนี่หม้องเพิ่นนอนเก็บเห็ดบ่นี่ สงสัยอยู่แต่ปีกายนี่ ไปนอนหาเห็ด ในนี้ก็มีครับผมป่าเห็ด ในนี้สิเป็นเห็ดละโงกครับผมเพราะว่ามีปลาบาก ปลาบากปลาซี่ปลากอครับผม
ไม่ออกง่ายดอกเห็ดมันยัง
ดินแห้ง
แห้ง
สังเกตเบิ่งดินนี่โอ้ บ่ทันผ่าน บ่ทันได้ไปเบิ่งแต่น้องเมฆครับผมจักออกจักบ่ สิเข้าไปเบิ่งอยู่ดอกที่ ข้าว ท่าน บ่เมื่อยแห้ง ตอนนี้มาอยู่สังหอมอยู่ครับผม บ้านสังหอม หมู่7ครับผม ส่วนมากผมสิมาแต่ทางสังหอมครับผม น้องเมฆก็ไปอยู่ลางเทื่อก็แล้วแต่คือกัน
ไปห่างๆ
ไปห่างๆครับผม เว้าบ่ถูก <laughs> ก็เลยเลือกมาทางบ้านสังหอมครับผม <laughs> เป็น ที่นู่น หากินไปสิแล้วครับผมซ้ำ คำครับผม <laughs> คันเฮ็ดออกก็ไคแหน่ พอได้แหน่ ตาหนึ่งสองตานี่ ชิวๆน้องเพ่นว่าคันออกหลาย ข้าวเดียวครับผม บ่ข้าวเดียวแล้วล่ะหาลางเทื่อก็ ออกแต่ตี 5ก็ประมาณ4 โมงเช้า แต่ค่อยสิได้สองตาครับผม 4 ถึง 5 โมงเช้าบางเทื่อก็ คันตาใหญ่ก็สิประมาณบ่าย 2ครับผมจั่งสิได้ออกจากป่า คันไปไกลก็ ออกจากป่าก็มีแต่บ่าย 3บ่าย 4ครับผมเพราะว่า
จนมากก็สิตาใหญ่
ครับตาใหญ่เพราะว่าหาเห็ดช่วงนั้นก็ได้หลายเนาะน้องเพ็ญเนาะ
จ้ะ
ครับ เพราะว่าการ หาเห็ด คันเอาหน่อย ก็บ่ได้ครับผม บ่ได้หลายบ่ได้หลายคือว่า พอได้มีรายได้นำครับผมมีรายได้นำเห็ดนำแหน่ พอได้ซื้อ ขนมให้ลูกชาย <laughs> กินแหน่ <laughs> เป็นการหากินหาอยาก ทางบ้านป่าครับผม การแนะนำพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านทุกคนก็ขอบุญขอบคุณ หลายๆเด้อครับ
แข็ง
ที่แนะนำลูกหลาน ว่าเฮ็ดจั่งซั้นจั่งซี้ สิ่งดีๆ ครับ หมู่พวกก็ดีครับผม แฟนคลับ FC ก็ดี ตัวใดบ่ดีก็ติได้ครับผม ตัวใดดีก็บอกนำแหน่ครับผม ติมาผมสิคอยแก้ไขปรับปรุงให้ไปเรื่อยๆ เพราะว่าก็บ่ทันเก่ง ความรู้ก็บ่ทันหลายครับผม อาจารย์ใหญ่ก็ YouTube กับ Google ล่ะครับผม พอได้ <laughs> เบิ่งไปนำ เฮียนไปนำจั่งซี้นะครับ ครับ เอาอาจารย์เป็น Google เป็น YouTube ให้เพิ่นสอน เบิ่งผู้นั้นแหน่ เบิ่งผู้นี้แหน่ครับผม การเฮ็ดช่องก็ดี ก็เอา YouTube ล่ะครับ ส่วนมากที่ เพราะว่าคนบ้านป่าความรู้น้อยครับผม บ่เก่ง เบิ่งเพิ่นเฮ็ดไปนำ ว่าเพิ่นเฮ็ดแนวใด แต่ว่าก็
ตีปากคน
แต่ว่าเน้นสไตล์ของคนบ้านป่าเด้อครับ สไตล์หากินหมาน <laughs> หากินหมานครับผม คนบ้านป่า แบบว่าบ่ซีเรียสครับผม ได้บ่ได้ก็บ่ซีเรียส ได้น้อยก็เอาน้อย ได้หลายก็เอาหลายจั่งซี้นะครับ เอาแบบ ขุดไปขุดมาก็หลายนะครับ ก็ได้หลายแน่ล่ะ แต่ว่าก็บ่ได้ถ่ายเบิ่งเบิดทุกโตดอกครับผม ก็บ่ได้ถ่ายเบิ่งทุกขั้นตอนปานใด แต่ว่าก็พยายาม พยายามเน้นถ่ายขั้นตอนให้เบิ่ง เพื่อผู้เพิ่นบ่ฮู้อยากมาหาจั่งซี้นะครับ แต่ว่าผู้ฮู้แล้วก็ต้องขอโทษขออภัยเบิ่งโดย <laughs> เป็นการเพลิดเพลินเด้อครับ นำลูกนำหลาน เพราะว่าเพิ่นฮู้ขุดแล้วก็มีครับผม เพิ่นเคยขุดมาแล้วก็มีหลาย หลายสิ่งหลายอย่าง ลูกหลานบ่ฮู้ก็ต้องถาม FC ก็มีเด้อครับ หลายสิ่งหลายอย่าง ลูกหลานบ่เคยเฮ็ดเคยหาก็ลองเฮ็ดเบิ่งครับผม ก็ขอบุญขอบคุณทุกท่านทุกคน แฟนคลับ FC ที่เข้ามาสนับสนุนให้กำลังแรงเชียร์แรงใจ มาซอยยู้ซอยซูคนบ้านป่า มาฮักมาแพงลูกหลาน ก็ขอบุญขอบคุณหลายๆ ครับผม FC บ่ว่าสิเป็นสาขาอาชีพต่างๆ ครับ
ค่ะ หาเจาะ
ก็แล้วแต่ผู้เพิ่นเป็นแพทย์เป็นหมอก็มีครับผม FC ผู้เพิ่นอยู่เมืองนอกเมืองนาก็มี ผู้เพิ่นอยู่ใกล้ก็มี ผู้เพิ่นอยู่ไกลก็มีครับผม ผู้เพิ่นเป็นทุกๆ สาขาอาชีพแหละครับผม เฮ็ดงานอยู่กรุงเทพฯ รับจ้างจั่งซี้ก็มีครับผม ก็แล้วแต่ทุกสิ่งทุกอย่าง ก็ถือว่า FC ให้ความเมตตาหลายเติบ <laughs> ก็ขอบคุญขอบคุณ ครับคันบ่มี FC มาผลักดัน มนต์เสน่ห์คนบ้านป่ากะ บ่ได้มาฮอดจุดนี้ครับผม จุดนี้ก็ถือว่า ขอบคุญขอบคุณหลายๆครับผมผู้เก่าแล้วก็ผู้ใหม่ FC ใหม่แล้วก็เก่าครับผมผู้เข้ามาใหม่ๆก็ขอบคุญขอบคุณนำครับผม เข้ามาติดตามเข้ามาให้กำลังใจ ครับ พอได้ ให้ลูกหลานเฮ็ดให้คลิปให้เบิ่งต่อไปครับผมเพราะว่าเพิ่นมาให้การตอบรับก็ถือว่า ดีอยู่ครับผม <laughs> เป็นการ กำกึ่ง แต่ว่าคันเฮ็ดตุ้มมากก็คักคือกันครับผมพอได้ ย่องได้ย่ออยู่ <laughs> เป็นไรอีแม่ เป็นตะคือบ่ ถ่ายใกล้ก็บ่ได้เด้อครับเพราะว่าย้าน เพิ่นผิดพลาดมาถือผม ผมก็ต้องถ่ายไกลๆแหน่ มันก็ได้บ่หลายเท่าที่ควรนะครับหาแมงจีนูนก็ดี แต่ว่าเพิ่นไปขุดได้รวมแล้วเป็น40-50ก็ดีใจนำเพิ่นอยู่ <laughs> ลูกหลานก็ได้หลุมละโตครับช่วงนี้เพราะว่า
ที่มันใหญ่บ่ทันลงเนาะจ้ะ
จีนูนคังบ่เห็นครับผมเห็นด้ามโต ขุดไปเรื่อยๆเห็นไปเรื่อยๆนี่มีบ่นี่ นี่จังสีขาวๆนี่ น้องเพิ่น นี่เครือนี่ กกอันนี้กกพะอุงเด้อครับนี่ลงคือกันนี่ แม่นนะครับนี่ ต้นพะอุงครับผมพะอุง นี่ ใบเพิ่นลักษณะ กินได้ครับหน่วยเพิ่นกินได้ ผู้ลางคนก็ฮู้ดีครับพะอุงมีหอนในไร่ในนาพุ่นล่ะกกพะอุง ครับถือจ่อย บ่ถือกกนี่น้องเพิ่น แม่นเด้อ กกหมากพะอุง กินได้
ลางหูก็เลิกลางหูก็ตื้นเนาะจ้ะ
ก็แล้วแต่เพิ่นสิลงอีแม่ บางหัวก็ขุดข้าวเดียว 2-3 บาทก็พอบางหัวก็ ปลาถิ่มก็มี
เสีย
เพราะว่าเพิ่นลงเลือกแห้งครับ เสียครับผมพอหูน้อยๆหน่อยๆหูบ่ใหญ่ คัน
ซับหางใหม่ก็เสีย
นี่สิได้บ่นี่จังว่าลุ้นนำลูกนำหลาน ผมก็ลุ้นอยู่ว่าสิได้หรือบ่ได้ เพราะว่าขุดแมงกินนูนไปแนวนี้
น่ะหากใหม่
คันไปถือหากไม้ลายก็บ่ได้ครับผม แต่ว่าเรื่องกินนี่แซ่บบ่โลดนั่นเดี๋ยวบ่แม่นซับถือหรอกมันโอ้หากไว้ ตัวนี้เขืองครับ เครือเขือง กินยอดได้ครับผม มีรสชาติออกส้มๆ แต่ว่ารสชาติเป็นเอกลักษณ์ครับ แกงใส่หน่อไม้ แกงใส่เห็ดก็แซ่บครับผม
ดุน
แต่ว่าอย่าใส่ส้ม เพราะว่าเพิ่นมีรสส้มอยู่แล้ว เอาใส่แทนส้มจั่งซี้นะครับ แกงเห็ดใส่เขืองนี่ก็บ่ต้องใส่ส้ม แซ่บคือกันเด้อครับ แต่ว่ายอดงามๆ จั่งเอามาแกง เป็นตากินตาอยากแหน่ ป่านี่เห็ดเผิ้งอันนั้นออกครับผม เห็ดผึ้งหว้า นี่ก็ว่าเห็ดผึ้งหว้า บางคนเพิ่นก็เอิ้นเห็ดเผิ้งหยังก่อนน้องเพ็ญ ข้าวก่ำบ่
แม่น
ครับ ป่านี่เพิ่นสิออกไปเห็ดแนวนั้น แต่ว่าบ่ทันออกง่าย เท่านี้ผมสิออกได้ก่อนหมู่ก็คือเห็ดแดงซีเนาะน้องเพ็ญเนาะ ครับ แต่ว่าบ่เห็นพอดอกมื้อนี้ เห็นแต่ดอกอันเชื้อราเพิ่น เพิ่นเกิดแต่ยามใดบุนี่ สี่ห้าดอกอยู่ในหั่น แต่รอบฝนมาพุ้นละคือตัวเพิ่นดอแฮงกว่าหมู่ อาจจะออกได้ครับผม แต่ว่ามื้อนี้ก็บ่มีเห็ดเด้อครับ แต่ว่าบ่ทันแน่ เพราะว่ายังอยู่ ท่าหนึ่งอยู่ สิลงไปเบิ่งอยู่ครับ จีนูนคังเด้อครับ ตัวนี้ คังสีแดงครับผม จีนูนแดงคัง บ่แม่นโมน มันมีหลายแบบอยู่ จีนูนก็ดี บักใหญ่ๆ บักใหญ่ๆ นั่น จีนูนช้างนั่นก็สิมักอยู่นำคำครับผม กินใบอันบักหว้า ตัวใหญ่ๆ ส่ำโป้มือพี้ละ ทางบ้านเพิ่นเอิ้นจีนูนช้าง ตัวใหญ่ๆ ใหญ่ๆ แต่ว่าไปไต่ก็ง่ายกว่าขุดอยู่ครับผม ไต่ก็ดีอยู่ ปีกายผมก็ไต่อยู่ตลอดอยู่ คือดีย้อนว่าบ่ได้ขุด ไต่เอาก็ง่าย จับเอาต่ำๆ ต่ำๆ ก็มี กกละหลายๆ ตัวอยู่ครับ บางกกก็ลงเป็น 10 เป็น 20 เป็นหลายกว่า 20 ก็มีอยู่ เป็น 40 50 ก็มี แต่ว่าต่อยได้บ่หลายครับผม เพราะว่าบางเทื่อเพิ่นก็ต่อยซูนกกไม้เพิ่นก็บินหนีแหละครับ บางตัวก็เห็น บางตัวก็บ่เห็น ตกไกลตกไกลจั่งซี้ โมนเด้อครับ จีนูนโมน
โมน
โมน แต่ว่าบ่แม่นโมนแบบน้อย โมนแบบใหญ่ เอาไปเฮ็ดให้สุก คั่วให้สุกแล้วก็ตำป่นใส่บักม่วงใส่ทุกอย่างแหละครับผม ครับลูกหลานขออนุญาตครับผมฮู้นี่ผมสิเซาถ่าย ผมก็สิเลาะหาขุดซอยน้องเพ็ญเปลี่ยนตากัน จักคราว ก็สิอวยครับผม เพราะว่า ขุด บ่เห็นฮูหลายโตจักเทื่อครับผม นำมาเหิงเติบเลย แต่ว่าคันจีโน่นคางนั้นลงหลายอยู่จีโน่นอันนี้คือเห็นอันลุ่มละโตละใด มันพามาฟังแมงจักจั่นฮ้องครับผม
เอ้ยเสียงดังค่ะ
จักจั่น จักจั่น ฮ้องดีเสียงเพิ่น เสียงธรรมชาติเป็นเสียง จั่งใดล่ะ ผู้บ่มักก็ว่าอยากไล่พุ่นล่ะ <laughs> คันผู้มักก็ว่าม่วนครับผมก็แล้วแต่ ตัวนี้เป็นกกอันเหมือดเด้อครับกกเหมือด กกเหมือด กกเหมือด ลักษณะกกเหมือด
ขุดไปขุดมาคือบ่เห็น
ใบเพิ่น เห็นบ่ ฮะบ่เห็นกะ
ออกไกลต้นเนาะ
เอาไก่ต้นก็เป็นละ เอา ขออนุญาตเด้อครับไปเลาะขุดแมงก่อนฮะเบิ่งเห็ดอีกก่อนครับผม ครับผมนี่ ปอกให้แม่ใหญ่เบิ่งแหน่ ครับ นี่เอาไปหมกเด้อครับแซ่บครับผม
หมกกินทางไหนน่าจะ
นี่หมองกินเพิ่น นี่ครับ
ที่เป็นดอก กินกับตำป่นแม่
งามครับผม
หมกใส่ใบตองแล้วหอมนะจ๊ะ
งามแท้ครับ
มีอยู่สองดอก
เอามาหลาย กินบ่เบิดซ้ำ
ที่โน่นก็ได้ป่นหนึ่ง
ที่โน่นได้น้อยเดียวครับผม ไปประมาณป่นหนึ่ง เซาเมื่อยก่อนมื้อนี้
เมื่อยจึงลุยต่อเนาะจ้ะ
ครับผม
จ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมนต์เสน่ห์คนบ้านป่าในเด้อจ้ะสำหรับคลิปมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายจ้าพ้อกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ
ครับผมขอบพระคุณหลายๆเด้อครับที่เข้ามารับชมมนต์เสน่ห์คนบ้านป่าครับผม ขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ครับผมขอบพระคุณทุกการติดตามครับผมขอบพระคุณทุกๆกำลังใจนำครับ ขอบพระคุณทุกๆพื้นที่ครับผมทั้งในและต่างประเทศครับผมก่อนเสียลาพาจากกะ ขออำนวยไว้ใช้พ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านทุกคนครับผมมีแต่ความสุขความเจริญเด้อครับ ที่เงินให้ได้เงินคิดทองให้ทองครับผมให้สมมุ่งมา่ปรารถนาครับผมให้อายุมั่นขวัญยืน อยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรลูกให้หลานไปโดนๆครับผม สำหรับคลิปนี้อำลาพาจากแล้วครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ